ช่วงนั้นคริปโตมาค่ะ เพื่อนหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเฮ้ยคริปโตมาตัวนั้นตัวนี้แบบดีถ้ามีเงินซื้ออะซื้อเลย ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบลงแค่นิดๆละกัน แต่ว่าไม่จริงค่ะ ลงเพิ่มคือเราลงแล้วมันแบบเราลงปุ๊บมันบวกค่ะ ก็เลยลงต่อ ลงไปเรื่อยๆถลำไปถลำมาก็หนูหนูลงไปประมาณแปดแสนค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
ได้กลับมาไหม
ภายในแค่ประมาณ สองสาม เดือนค่ะ เหลือ หนึ่งแสน ยังไม่เข็ดค่ะ ไปลง Forex เป็น Forex ด้วยความที่คนที่เรานับถืออะค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือมาแบบตั้งแต่เด็กเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ เขาเทรด Forex แล้วแบบโหรายได้มันดีได้จริง ไปฝากเทรดได้ หนูก็เลยไปลงค่ะ ตอนนั้นคือพอลงเดือนแรกเงียบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกีตาร์ค่ะ หรือว่าอัปสรสิริ นิธิศักดิ์สกุลเดชค่ะ ปัจจุบันก็จะเป็น full time trader ค่ะ แล้วก็เป็น influencer ด้วย แล้วก็มีทำเป็น วี เจ ค่ะ วี เจ ที่แอป วี บี ค่ะ จริงๆเป็นไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ก็จะเป็นสตรีมมิ่งแบบร้องเล่นเต้นคุยได้หมดเลยค่ะ อินฟูรีวิวของค่ะ รีวิวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นแบบ crop dress อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ หรือก็จะเป็นแบบอ่าด้านความงามค่ะ คลินิกอะไรอย่างเงี้ย หนูจะชอบเสริมสวยอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็จะมีไปรีวิวแบบทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับให้คลินิก อืม ก็จริงๆก็เลี้ยงมาแบบ ก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเลยค่ะ อา แต่ว่าตอนเด็กอะค่ะจะอยู่กับคุณป้าก่อน ใช่ มีช่วงที่แบบเหมือนพอพอเยอะอะค่ะหลายคนอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กจะอยู่กับคุณป้ากับลุงค่ะ ใช่ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาหาแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตอนเด็กห้าวมากเลยค่ะ ห้าวขนาดที่แบบชอบเล่นอะไรแผลงๆ ชอบเล่นอะไรพิเรนทร์ค่ะ ด้วยความพี่ชายเล่นแบบ คืออย่างเช่นปั่นจักรยานต้องปล่อยมือ หรือไปเล่นไฟ แอบไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูทำหมดเลย แล้วตอนเด็กๆจะชอบติดความพี่ชาย ความห้าว ความแก่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แล้ว แล้วก็แบบอย่างการเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆคือแม่อยากแต่งตัวใส่กระโปรง ไม่ใส่เลยค่ะ ใส่กางเกงขายาวสามส่วนแบบทอมบอยหน่อย ลุยๆ เล่นอะไรพิเรนทร์อย่างนั้นเลยค่ะ เพิ่งมาแบบชอบแต่งตัวตอนโตขึ้น เริ่มเป็นสาวค่ะ อ่าจบวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ จริงๆหนูว่าเป็นสายแบบว่าวางแผนชีวิตมาแบบตามแนววิธีการแบบเมื่อก่อนนะคะ ที่ว่าเรียนต้องเรียนให้ดี เรียนจบอ่ามหาลัย อย่างเช่นแบบมหาลัยรัฐบาล ต้องจบเกียรตินิยม จบมาต้องหางานดีๆทำ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูว่าอยู่ในคอนเซปต์นี้มาตลอดเลย จนมาถึงจุดสุดท้ายที่ว่าเรียนจบแล้วต้องหางานประจำใช่ไหมคะ ดันมีจุดหนึ่งประมาณหลาย ๆ อย่างอะก็คือตอนจบอะค่ะหนูเลือกไป Work and Travel ที่อเมริกาก่อนอ่าก็เลยรู้สึกแค่ว่าต้องใช้โอกาสช่วงนี้แหละในการพัก เพราะถ้าเราเริ่มทำงานประจำอะมันจะยุ่ง มันจะไม่มีเวลาใช้ชีวิต ก็เลยรู้สึกขอเบรกตัวเอง มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ก็ไป Work and Travel เสร็จกลับมาเพื่อนเริ่มงานกันแล้ว หลาย ๆ คนถ้าเขาไปสายงานประจำเขาก็จะเริ่มแล้วใช่ไหมคะ แต่เราก็จะรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตขอเบรกอีกนิดนึงละกัน คือกลับมาไม่หางานค่ะ หลายเดือนเลยค่ะ อ่า มันก็เลยเหมือนแบบว่าจุดเริ่มต้นที่ว่าขอเบรกใช่ไหมคะ ทีนี้สักพักหนึ่งมีโควิดค่ะ พอมีโควิดก็จะมีข่าว lay off พนักงาน คราวนี้มันเหมือนวิกฤตประมาณนึงที่ว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปสมัครงานยากแล้ว หลาย ๆ บริษัทไม่เปิดรับสมัคร แล้วหนูก็จะฝังอยู่กับตัวเองประมาณว่าถ้าถ้าเราจะไปพยายามสมัครอะใจเราอยากได้บริษัทดีๆ ตำแหน่งดีๆ เงินเดือนดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยมีหลายอย่างที่แบบว่าช่วงนั้นไม่เป็นใจค่ะ ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าระหว่างรออะก็เลยกลับไปทำ วี เจ คือ วี เจ อะค่ะหนูเคยไลฟ์ระหว่างเรียน คือช่วงที่เรียนอะค่ะอยากหารายได้เสริม แต่พอตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกว่างั้นทำไปก่อนค่ะ ก็เลยไปไลฟ์ วี เจ ใช่ ระหว่างที่ช่วงโควิดเขาอยู่บ้านกันด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูก็ขึ้นไลฟ์เลยค่ะ แบบไปสมัครแล้วก็ไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไลฟ์แล้วปรากฏว่ารายได้มันดีค่ะ อาแบบหนูไลฟ์แค่เดือนกุมภาพันธ์ สิบ วัน หนูได้ ห้าพัน บาท อาหนูก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้า สิบ วันเราได้ ห้าพัน ก็ถ้า สามสิบ วันก็มีสิทธิ์ หมื่นห้าพัน หรือถ้าเราขยันกว่านั้นอาจจะได้เยอะกว่านั้นด้วย ก็เลยลองทำต่อเลยค่ะ ระหว่างระหว่างรอด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดือนแรกจาก ห้าพัน เดือนที่สองได้ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ คราวนี้แหละแบบ เอ้ย สองหมื่นห้าพัน คือจริง ๆ คือใจขั้นต่ำหนูเลยที่แบบ คือเหมือน plan ที่เราคาดหวังแล้วกันค่ะว่า จบมาอยากทำงานประจำเงินเดือนสตาร์ทสัก สองหมื่นห้าพัน อยากได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเราทำได้มันก็เลยแบบโอเค ไปต่อ ก็เลยทำ วี เจ ต่อมาเรื่อยๆค่ะ ชอบมากค่ะ คือชอบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบหนูเป็นคนชอบนอนดึกตื่นสาย ชอบใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่ากลางวัน อย่างตอนไปทำงานฝึกฝึกงานน่ะค่ะ มันจะต้องแบบตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย หนูจะรู้สึกว่าแบบจริงๆสนุกกับทำงานนะคะ แต่ว่ามันแบบมันตึมันไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราที่แบบตื่นเช้าอะอยากตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็น วี เจ อะค่ะมันนอนดึกได้ แล้วก็ทำงานตอนดึกไงคะ หนูก็เลยไลฟ์ตอนดึกตื่นสายได้ เออแล้วแบบว่าได้เงินด้วยทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำอยู่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบชอบมาก จริงๆก็รู้สึกว่าพ่อแม่ภูมิใจในพี่น้องทุกคนมาตลอด คือเห็นจากการที่เขาแบบแม่หนูจะชอบแบบพูดกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเอาลูกไปแบบโชว์อวดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบโชว์แบบลูกคนโตเรียนได้ที่หนึ่งลูกอีกคนแข่งชนะว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบแม่จะแบบเราแค่รู้สึกว่าแบบเวลาเขาพูดแล้วเขามีความสุขอะเราก็เลยรู้สึกแบบชอบค่ะ ชอบที่เวลาตัวเองทำอะไรบางอย่างให้แล้วหนูก็จะกลับมาแบบแม่วันนี้หนูไปแข่งอันนี้มาชนะด้วย เกรดออกแล้วนะได้ที่ได้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเอาใหญ่ๆเลยเคยหนีเที่ยวค่ะ
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่ค่ะ คือใหญ่แบบว่า คือตอนเด็กๆพ่อห่วงมาก แม่ยังคุยได้ค่ะ แต่ป๊าป๊าดุมาก เป็นเจ้าระเบียบมาก แล้วขนาดที่ว่าเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ป๊าไม่ให้ไป แล้วหนูต้องเอาพี่ชายหนูไปด้วยอะค่ะ คือตอนนั้นตลกมาก ตอนที่เริ่มเที่ยวค่ะ พาพี่ชายไปไปห้างในกลุ่มเพื่อนผู้หญิง แล้วมีพี่ชายมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นเลย แล้วพอม.ปลายค่ะ เข้าม.สี่ อยากไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ลองขอเกริ่นๆแล้วไม่ได้ค่ะ ก็เลยแอบไปเลยค่ะ
เขาก็จะเสียใจ
ใช่ เขาน่าจะโกรธมากเลยค่ะ เพราะว่ากลับมาก็โหแบบป๊าป๊าคือไปขับรถตามบ้านที่ป๊าป๊าเคยไปเจอเพื่อนนะคะ คือไปตามหาหมดเลย ตอนนั้นตอนนี้พอมาคิดแล้วรู้สึกแบบทำไมตอนนั้นกล้าทำอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้แบบไม่ดีเลยค่ะ เหมือนหนูมีสอง mindset ที่ที่แบบที่ตัวเองเป็นค่ะ คือเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองทำทุกอย่างได้ คือไม่ว่าจะทำอะไรหนูก็จะรู้สึกว่าต้องทำให้ได้ ตอนเด็กๆอาจจะอาจจะใช้สิ่งนี้เป็นการเอาแต่ใจ อย่างเช่นแบบก็ถ้าฉันอยากได้ ฉันอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ฉันต้องทำให้ได้ มันมันเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรอะค่ะ แต่เวลาที่เรายังทำไม่ได้ค่ะ กดดันไหมกดดันค่ะ เพราะบางทีก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่าคิดกับตัวเองแบบ <laughs> ทำไมทำไม่ได้ มันอาจจะแบบหงุดหงิดหัวเสียบ้าง หรือแบบน้อยน้อยใจดาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่มันยังทำแล้วมันไม่สำเร็จอะค่ะ อืม แต่แบบมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นสักพักนึงค่ะ แต่สักพักก็จะฮึดสู้ใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ฉันต้องทำให้ได้ ฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นจากทำ วี เจ ที่ว่านี้ค่ะ หนูทำมาถ้าถึงตอนนี้คือ สี่ ปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วง วี เจ อะผ่านมาสักพักหนึ่งรายได้มันดีมากค่ะ อ่า คือแบบได้ได้แบบมาเยอะมาก ยิ่งช่วงโควิดมันเป็นช่วงแบบจุดพีคเลยแล้วกันค่ะ แบบโหเยอะมากๆ ทีเนี้ยแค่รู้สึกว่าด้าน วี เจ เราเราทำได้ เราทำอยู่ทำต่อ แต่ก็จะมีความเชื่อว่ามันไม่ได้มั่นคงค่ะ ถ้าวันไหนเราหยุดทำ เมื่อไหร่ที่เราหยุดทำ มันก็หาย หรืออย่างตอนที่หนูทำ วี เจ อะค่ะ มันไม่มีวันหยุดเลย เพราะว่าเวลาที่เราหยุดอะค่ะ คนที่เขารอดูเราอะ เขาก็มีโอกาสที่จะไม่รอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยหนูเลยแบบทำอย่างหนักมากๆ แต่เราก็เลยแค่รู้สึกกับงานนี้เสมอว่ามันไม่ได้ตลอดไป ตอนที่เราบอกว่าเรารายได้ดีมากๆอะ ก็ไม่ได้มั่นคง บางเดือนมันก็เริ่มขยับลงขยับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากหาอะไรต่อยอด แล้วมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าหนูมีเงินเก็บจากอาชีพนี้มาสักพักนึงแล้วประมาณนึงแล้วอยากต่อยอดค่ะ ใช่ ก็เลยหาอะไรที่มันสามารถเอาเงินไปต่อเงินได้ งานหลักเรายังโฟกัสการเป็น วี เจ เราแค่อยากเอาไปฝากเอาไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแต่ว่าเริ่มต้นหนูเริ่มจากการสะสมทองคำแท่งอ่าไปสะสมทองคำแท่งซื้อแบบสามสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วพอแบบหนูซื้อตอน สองหมื่นสี่พัน แล้วไปขาย สองหมื่นแปดพัน ตอนนั้นคือแค่ประมาณสามเดือนค่ะได้กำไร หนึ่งแสน บาท ใช่แล้วก็อาจจะเป็นสตาร์ทที่แบบว่ามาถูกทางและวงการที่แบบเราเริ่มมีการสะสมอันนี้มันจะเป็นสินทรัพย์จริงๆมันก็เป็นการเทรดแล้วค่ะแต่เป็นเทรดแบบยังเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พอมันได้เราก็อยากลงทุนต่ออ่าแต่ว่าครั้งถัดไปช่วงนั้นคริปโตมาค่ะเพื่อนหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยคริปโตมาตัวนั้นตัวนี้แบบดีถ้ามีเงินซื้ออะซื้อเลยเดี๋ยวรวยแน่นอนตอนนั้นมันแบบว่าเชื่อเพื่อนค่ะก็เลยลงเลยค้านกับตัวเองมากที่บอกว่าจะเป็นคนแบบต้องต้องศึกษาอะไรใช่ไหมคะตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเราคิดจะเรียนค่ะแต่ก็ไม่ซื้อคอร์สสักทีค่ะแล้วแบบแค่เพื่อนบอกว่าเพื่อนหูยตัวนี้เพื่อนศึกษามาดีแล้วเพื่อนบอกเราเราลงเลยค่ะตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบลงแค่นิดๆละกันแต่ว่าไม่จริงค่ะลงเพิ่มคือเราลงแล้วมันแบบเราลงปุ๊บมันบวกค่ะก็เลยลงต่อลงไปเรื่อยๆถลำไปถลำมาก็โหหนูลงไปประมาณแปดแสนค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
ได้กลับมาไหม
ภายในแค่ประมาณ สองสาม เดือนค่ะเหลือหนึ่งแสนคือหนูลงเป็น spot นะคะที่แบบซื้อแล้วสะสมรอให้ราคาเขาสูงขึ้นแต่เขาลงค่ะเขาลงเขาลงสรุปก็คือจุดที่หนูเข้ามันคือจุด high ของเขาแล้วค่ะจุด formal ของเขาแล้วเราอะหนูรู้เรื่องช้าเข้าช้าทุกอย่างค่ะแล้วก็คือแบบไม่ได้วิเคราะห์กราฟไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ศึกษาอะไร
เออ
ใช่ก็ก็คือแบบสูญเสียค่ะตอนนั้นปัจจุบันมันขึ้นค่ะปัจจุบันขึ้นมาหลายๆตัวหนูกลับมาเท่าทุน
เออ
ค่ะแต่ว่าหลายๆตัวมันถอดออกไปจาก Binance เลยค่ะคือเหรียญนั้นหายไปแล้วค่ะหมดค่าไปแล้วเงินหนูหายไปเลยค่ะยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เข็ดค่ะไปลงเอ่ออันไหนก่อนน่าจะเป็น
ก็เหรอ
Forex
อืม
เป็น Forex ด้วยความที่คนที่เรานับถืออะค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือมาแบบตั้งแต่เด็กเป็นสิบปีแล้วค่ะคือแบบมันมีความสัมพันธ์ที่แบบแทบจะเหมือนญาติสนิทกันเลยค่ะเขาก็มีทั้งเกริ่นกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แม่รู้ว่าเขาเทรด Forex แล้วแบบโหรายได้มันดีได้จริงไปฝากเทรดได้ซึ่งอันนั้นนะคะเป็นแบบการันตีค่ะว่าเราฝากเท่าไหร่จะได้
อืม อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราลงใช่ค่ะหนูก็อ่ะมันได้จริงเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบว่าไปช่วยดูให้ไปโทรถามเพื่อนโทรถามคนที่เขาไปลงอะค่ะ
อืม
หลายๆคนที่โทรไปเขาได้มาเป็นปีแล้วค่ะได้จริงๆอันนี้หนูก็ลงเลยค่ะคนอื่นนะคะเขาแบบลงแล้วเขาได้เรื่อยๆมาปีกว่ามีคนนึงได้สองปีค่ะได้หลักสิบล้านจนสร้างถนนให้วัดได้แล้วอะค่ะใช่คือหนูแบบหูแบบของจริง <chuckles> หนูก็เลยไปลงค่ะตอนนั้นคือพอลง เดือนแรกเงียบเลยค่ะ คนอื่นอาจจะได้มาสักระยะแล้วเริ่มมาแผ่วตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ หนูเข้าเดือนแรกปุ๊บหายเงียบค่ะ คือหนูแบบแม่เงินยังไม่เข้าเลยอะแม่ก็แบบทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรตามและก็คือหนูกับคุณแม่ก็คือช่วยกันโทรหาเลยค่ะ พอโทรอย่างเดือนแรกผ่านมาประมาณ ห้า วัน สิบ วันได้ค่ะ หมายถึงงวดแรก สิบเปอร์เซ็นต์ของเราได้อ่ะก็ได้ไป รอจะมางวดสองหายเหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องโทรตาม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มาตั้งแต่เดือนแรก หนูเป็นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าที่เราได้ปันผลนะคะ มันไม่ใช่กำไร ไม่ใช่เงินปันผลหรอก มันคือได้ส่วนหนึ่งของเงินทุนที่เราลงไปอะกลับมากลับมาค่ะ แล้วก็ตามอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณ จริงๆตามมาเป็นปีค่ะ แต่ได้จริงแค่ประมาณหกงวดค่ะ ตอนนี้ก็ยังยังได้ไม่ครบค่ะ แล้วคือถามว่าพอปัจจุบันอย่างตอนนี้ค่ะ เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ที่วันนั้นไปฝากเทรดอะค่ะเขาไม่ได้เทรดจริงๆค่ะ ก็ถ้าให้นิยามก็น่าจะเหมือน Forex ทรี ดี ตามข่าวอะค่ะ ที่ลูกโซ่ได้เงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าสักพัก พอเริ่มไม่มีก็ไม่จ่ายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่เสียหนักมากๆค่ะ หนูเบรกตัวเอง และหนูไปกลับไปศึกษาใหม่ ตอนนั้นพลาดด้วยอะไร พลาดด้วยอารมณ์หรือเปล่า แผนที่เราวิเคราะห์มันผิดตรงไหน ที่เราเรียนมาทำความเข้าใจมามันยังไม่ไม่เคลียร์หรอ กลับไปเรียนซ้ำค่ะ แล้วก็กลับไปลุยหลายๆอย่าง แต่ยังอยู่ในวงการเทรดยังอยู่ในที่นี่อยู่ค่ะ เพียงแต่ตอนนั้นพักการเทรดไปประมาณหนึ่ง ใช่ค่ะ จนรู้สึกว่าเริ่มโอเคขึ้น เริ่มค่อยๆเอาตัวเองกลับเข้ามาใหม่ กลับมาด้วยอาอาจจะแบบไม่ได้ลงเงินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นแบบเริ่มแบ่ง แล้วเริ่มมีพอร์ตแยกค่ะ อย่างเช่น พอร์ตที่หนูปล่อยให้ robot เทรดให้อะอันนั้นมันเป็น passive ที่ได้เดือนละไม่เยอะ ลงเงินไปเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนที่เราอยากฝึกฝนฝึกวิชา เราเริ่มจำกัดความเสี่ยงด้วยตั้งแต่เริ่มต้นว่าเงินที่เราจะลงอ่ะมันต้องไม่เยอะอ่ามันคงแบบไม่ใช่หลายๆแสนแล้วเทรดเสีย อาจจะเป็นแค่หลักหมื่นหรือหลักพันหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบเทรดแล้วโอเค ฝึกด้วย แต่ก็อ่าจำกัดความเสี่ยงตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแค่รู้สึกว่าด้านการเทรดเดอร์ด้านการลงทุนนะคะ ถ้าเราศึกษาให้มันแบบ success ได้แล้วแบบเข้าใจตลาดมันแล้วอะอาชีพหรือชุดความรู้เนี้ยมันใช้ได้ไปตลอดชีวิตอ่ะก็เลยยังอยากลุยต่อ แต่อาจจะยังเป็นศึกษาไม่ถูกวิธีอ่ะอย่างที่บอกว่าไปลงอ่าโอเคอย่างทองด้วยความที่ลงแล้วมันได้เลยอ่ะมีคริปโตคริปโตลงเพราะไม่ศึกษาเสียเพราะไม่ศึกษา ถัดมา Forex ก็จริงๆก็เรียกว่าไม่ศึกษาเลยค่ะ ก็ยังมีอีกค่ะ มีไปลง เอ็น เอฟ ที อีก ช่วงที่ เอ็น เอฟ ที formal นี่คือหนูก็เอากับเขาค่ะเกมอะไรอย่างเงี้ย และอย่างเกมอะหนูเห็นพี่ชายด้วย หนูมีพี่ชาย สองคน พี่ชายแท้ๆคนโตกับพี่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง หนูไปเห็นเขาเทรด เอ็น เอฟ ที แล้วเขาได้กันแบบหลักล้านหลักสิบล้านเลยค่ะเออประมาณเจ็ดหลักแปดหลักเลย เราก็รู้สึกว่าแบบเอาบ้าง ก็ในเมื่อเราเป็นสายลงทุนอยู่แล้วเราก็ลงต่อ ก็ไปลงอีกค่ะ แต่วันที่เราเห็นมันคือวันที่เขา success แล้ว มันก็แปลว่าหนูไปปลายปลายทางอีกแล้วค่ะ หนูก็ไปเสียกับ เอ็น เอฟ ที อีกค่ะ ซึ่งแบบว่ามันมันเหมือนกับว่าด้วยความที่หนูหาเงินมาง่ายอะค่ะ เงินจากอาชีพที่ว่า พอมันได้เยอะเราแค่อยากเอาเงินเนี้ยไปต่อ แต่ไม่ถูกสักที ทีเนี้ยมาเข้าอันนี้ปัจจุบันนี้ที่ถูกที่ถูกทางอะค่ะ คือพี่ชายคนโตคนเดิมเนี่ยแหละ เขาพอช่วง เอ็น เอฟ ที มันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรดีคะแบบมันหมดอะ อ่ากระแสมันหมดหรือเกมมันยุติหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชายเขามาศึกษา Forex มาศึกษากับ community นี้ก่อน จริงๆอะเขาไปมาหลายที่หรือเขาไปศึกษาอะไรมาเยอะค่ะ แต่จุดที่หนูเห็นอะคือมันมันคือที่นี่แหละ มันมีวันหนึ่งค่ะ หนูเห็นพี่ชายโพสต์เฟซว่าเขาไปค่าย เอส บี ซี อ่าค่ายชื่อนี้เลย แล้วก็โพสต์ประมาณว่าแบบมันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชุดความคิดเขายังไง แล้วมันทำให้เขาเจอช่องทางเจอแบบเกี่ยวกับการเป็นเทรดเดอร์แล้วเหมือนเขาอยากใช้ mindset บางอย่างที่เขาได้จากค่ายอะไปปรับใช้กับการเทรดของเขา แล้วมันคือการเทรด Forex สิ่งที่หนูเห็นปุ๊บ หนูกดโทรเลยค่ะ แบบเฮีย เฮียไปเทรดอะไรมา เฮียไปทำอะไรอะ Forex หรอ มันมันอันตรายไม่ใช่หรอ เนี่ยยังเพิ่งเสียไปกับแม่เนี่ย แล้วไปเทรดแบบเดี๋ยวก็โดนเขาหลอกหลอกจะโดนโกงไหม คือหนูอะสวดพี่เป็นชุดเลยค่ะ อืมเฮียก็แบบว่า เออ ก็นั่นแหละเฮียศึกษามาดีแล้ว แต่ถ้าก็มาดูสิว่าเฮียทำอะไรอยู่แบบเออมันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่เขาก็แบบ เออ เราก็แบบใจนึงก็แบบเฮ้ยหลอกให้เข้าไปดูตามปะเนี่ย แต่คือแบบแต่คือมันเป็นแบบว่าเราเรากลัวพี่โดนโกง และเราก็คือโอเคเราเชื่อแบบเนี้ยแต่เราตัดสินแล้วเราก็จบก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอย่างอย่างตอนแรกหนูก็ตัดสินใช่ไหมหนูก็ห่วงหนูก็โทรไปแล้ว แต่พอพี่บอกว่าก็เข้ามาดู หนูก็แบบได้เราจะเข้าไปดู ก็เลยเริ่มต้นที่แบบเข้ามาสัมมนาจังหวะเขามีสัมมนาพอดีที่โรงแรมอย่างเงี้ยหนูก็มาฟัง ตอนนั้นก็ได้ฟังพี่อ่าโค้ชที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตอนนั้นจะเป็นพี่วินด้วยอ่าซึ่งพี่วินนะคะเขาก็จะแบบพาอธิบายเรื่องอ่าความรู้เรื่องด้านการลงทุน แล้วก็เริ่มเปิดให้เราเห็นว่าแบบอ่า Forex การเทรดเนี้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น ถ้ามันถ้าเอา Forex ที่มันเป็น Forex จริงๆอ่ะมันคือการเทรดแบบมีแบบแผน มีการวิเคราะห์กราฟ มีการดูสถิติ มีชุดความรู้ที่มันเยอะมากๆอะค่ะ ที่มันเริ่มอ่าเริ่มจะถึงจุดนี้แล้ว ใช่แล้วก็บวกกับพี่วินที่เป็นคนพูดอะค่ะ ตอนแรกหนูอะจำไม่ได้หนูไม่รู้จักหรอก แต่เพื่อนหนูรู้จักเขา เพื่อนหนูเป็น เอฟ ซี ของพี่วินค่ะ ซึ่งพี่วินเขาจะเป็นคนที่เคยออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วเพื่อนหนูมีเขาเป็นไอดอลด้วยในในแบบว่าพี่วินคือแบบเป็น วัยรุ่นที่อายุไม่เยอะอะค่ะ แต่เป็นนายทุนให้กับคนอื่นแล้ว ประสบความสำเร็จด้านการลงทุนด้านหลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเรากำลังนั่งฟังคนนี้มาสอนด้านนี้ มันเริ่มแบบ เอ้ย เริ่ม เริ่มน่าสนใจแล้ว แล้วมันก็กลับมาที่ว่าเรายังอยาก อยากศึกษาจริงๆกับที่นี่กับวงการการเทรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่เรียกว่าเพิ่งจะถูกทางครั้งแรกค่ะ ซึ่งพอกลับจากการฟังวันนั้นอะหนูซื้อคอร์สเรียน ก็คือพี่ชายก็ให้แบบอยากเรียนใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม อยากเทรดเป็นใช่ไหม ไปเรียนก่อน วันนั้นก็เลยเริ่มเรียนค่ะ อ่า หนูก็ซื้อคอร์ส เทน Club อ่า ซึ่งตอนนั้นคือแบบจริงๆหนูเป็นคนชอบเรียนอยู่แล้วค่ะ พอแบบได้เรียนอย่างเงี้ยสนุกมาก คือแบบเอ้ยด้านเทรดไม่ได้ยากเลย แล้วแบบมาเรียนที่ออฟฟิศค่ะ ตอนนั้นคือเรียนออฟไลน์ ก็นั่งเรียนทั้งวันแบบโหอันไหนหนูไม่เข้าใจหนูถามโค้ชเลยค่ะแบบแล้วสนุกมากหนูจดใน iPad เป็นหน้าเป็นแบบเป็นไฟล์ยาวมากเลยค่ะ ก็เรียนอยู่อย่างนั้นนะคะ เดือนมันจะเป็นเดือนละรอบใช่ไหมคะ หนูก็เรียนรอบแรก หนูเข้าใจตั้งแต่แรกเลย แล้วมันจะมีให้สอบวัดผลก็คือสอบได้สอบผ่าน แต่หนูก็กลับมาเรียนซ้ำอยู่อย่างนั้นนะคะ เดือนละรอบ เดือนละรอบ เขาให้เราเรียนได้ไม่อั้น เรียนซ้ำได้ หนูก็เรียนหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์ เรียนออฟไลน์ หนูมาเรียนหมดเลย มันเลยกลายเป็นว่าเริ่มสนุกขึ้น เริ่มเข้าใจ เริ่มแบบเนี่ยมันคือเข้าถึงการเทรดจริงๆแล้วว่าการเทรดจริงๆมันคือแบบนี้ มันมีอะไรให้ดู มีอะไรให้ศึกษา มีอะไรให้ทำความเข้าใจ ไม่ใช่แบบตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูไปย้อนดูด้วยนะคะ ไอ้ที่หนูเคยลงไปแค่แบบใส่ใส่เงินนะคะ กราฟคือแบบบอกทุกอย่างว่าแบบคุณไม่ควรลงตรงนี้ ตรงนี้น่ากลัวมาก จุดที่หนูเข้าค่ะ ก็เลยแบบว่าเริ่มเริ่มมาทางนี้ เริ่มมาถูกที่ถูกทาง แล้วก็เลยแบบลุยต่อศึกษาต่อมาเรื่อยๆค่ะ ปัจจุบันก็ก็ยังคงศึกษาต่อ
จนมาเป็นเทรดเดอร์ full time
ใช่ค่ะ จริงๆก็มีค่ะ หนูก็แค่ จริงๆมันมันก็อาจจะเป็นคำว่าความอยากเอาชนะด้วย แล้วก็อยากสำเร็จอยากทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนูไม่หยุดไม่หยุดเรียนไม่หยุดพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับแบบอย่างปัจจุบันอย่างเงี้ย อย่างตอนที่เข้ามาแรกๆหนูก็ศึกษาพอเริ่มเข้าใจไปเทรด มีทั้งเทรดได้แล้วก็เทรดเสีย แล้วก็เทรดเสียหนักมากๆ หนักอีกแล้วค่ะ ใช่ ทุกที่คือหมดหกหลัก ที่นี่ก็หมดหกหลักค่ะ ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ก็ศึกษาต่อ แล้วด้วยความว่าที่เนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีช่องทางเดียว ไม่ได้มีการเทรดอย่างเดียว มันมีการลงทุนเป็นแบบอ่า robot เทรดให้ โปรแกรมเทรดให้อีก มีการทำอย่างอื่นอีก แล้วก็เริ่มมีการดูแลคนสอนคนให้แบบเข้าใจในการเทรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นช่วงเวลาที่หนูอะศึกษาเรื่องเดียว แต่ศึกษาทุกอย่าง แล้วก็ทำทุกอย่างไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆ มันล้มแล้วก็สู้ใหม่ ล้มแล้วก็สู้ ลองทำจนแบบ มันมันก็เลยแบบต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อะก็จริงๆก็มีผลค่ะที่แบบไม่ยอมแพ้ ปัจจุบันก็เรียกได้ว่าไม่ถึงกับไม่เสีย มันก็อาจจะมีบ้างใช่ไหมคะ แต่มันไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็คือเวลาเทรดแล้วอะผลกำไรมีมีผลกำไรค่ะ เป็นบวก ไม่ได้ติดลบเลยค่ะ อย่างตอนนี้ก็ยังทำหลายอย่างอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ศึกษาทุกเรื่อง อะไรที่อยากทำก็จริงๆก็ยังเอาตัวเองเข้าไปลองเข้าไปอ่าใส่ทุกอันค่ะ ยิ่งถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสเข้ามาก็จะรับ หรือบางอันก็จะหาโอกาสทำอะไรที่อยากทำด้วย แต่อาชีพเทรดเดอร์ตอนนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักที่แบบปัจจุบันยังไงก็คือยึดว่าจะจะเป็นเทรดเดอร์ จะศึกษาต่อ จะยังพัฒนาตัวเองในด้านนี้ต่อค่ะ แทบจะไม่เคยค่ะ ที่แบบว่าอายุน้อยแล้วจะโดนหลอกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีแบบอย่างเช่นคุณแม่หรือคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นห่วงบ้าง แต่ก็จะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเดี๋ยวจะไปโดนหลอกนะอายุแค่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งคือแม่จะเป็นแม่จะเชื่อมั่นในตัวหนูว่าแบบถ้าหนูศึกษามาดีแล้วอ่ะมันต้องดีอ่ะแต่ถ้าถามมีเตือนเตือนแบบห่วงไหมแบบเออให้ดูดีๆนะช่วยๆกันดูนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงแม่จะฝากฝังหนูให้ดูพี่ชายด้วยว่าแบบเออช่วยเฮียดูด้วยนะว่าที่ทำอยู่มันไอ้นี่จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งยิ่งอย่างแบบพอหนูมาไล่ศึกษาจริงๆแล้วอะหนูก็เลยยิ่งเป็นคนที่ confirm ให้กับแม่ให้ให้เขาสบายใจได้ให้กับพี่ชายได้ว่าแบบเออที่เฮียทำมันดีที่หนูมาศึกษาแล้วตอนนี้หนูลุยต่อด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เป้าหมายหนึ่งของหนูที่มีมาตลอดคืออยากดูแลแม่อยากดูแลพ่อที่แบบตั้งแต่จบมาหนูจะไม่ขอเงินเลยแต่หนูจะให้เงินเขาทุกวันนี้ก็เปย์ได้ในระดับหนึ่งที่แบบภูมิใจกับตัวเองแล้วแต่ก็ยังไม่พอค่ะยังยังอยากเปย์เขามากกว่านี้ใช่ แล้วก็ อยากเที่ยวกับเพื่อนอยากแบบหรืออะไรก็ตามอยากแบบเที่ยวรอบโลกหรืออะไรเงี้ยค่ะ หนูแค่รู้สึกว่าทั้งหมดที่ที่หนูคิดกับตัวเองมาค่ะทั้งฟัง podcast แล้วก็ฟังพี่ๆหลายคนค่ะเพิ่งรู้สึกว่าการจำกัดความของสิ่งที่ที่เป็นชุดความคิดนั้นน่ะเรียกว่า growth mindset ค่ะ มันคือการที่เราเชื่อว่าเราทำทุกอย่างได้ทุกอย่างเป็นไปได้แล้วไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะเมื่อเราทำทุกอย่างในแบบที่เราทำทุกอย่างได้พัฒนาอยู่เสมอเรียนรู้อยู่เสมอทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะเราก็จะทำทุกอย่างได้จริงๆค่ะ